สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าใครก็รู้ว่าพี่อกับ ทนายตั้มเนี่ยนะคะ ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาค่ะ แต่คราวนี้นะคะ นัดนี้ทนายตั้มชนะนะคะศาลสั่งจำคุกพี่อัดนะคะหนึ่งปีหกเดือน ตอนแรกก็บอกสองปีค่ะ แต่นะคะหนึ่งปีหกเดือนศาลรอลงอาญาสองปี แต่ก็เหลืออีกหลายคดีนะคะ ถ้าผิดเพิ่มก็มีสิทธิ์ติดคุกได้ ก็ไปฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ หลังจากฟังข่าวแล้วนะคะ ดูแม่ย่าหมกไก่ให้นางค่ะนะคะ หมกไก่ให้แล้วก็ทำฮอทดอกคลุกข้าวน้ำตาลเมเปิลนะคะ ให้ลูกชายกับนางทานอีกค่ะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ
ใช่ไหมสมัยก่อนเขาออกรายการช่องแปดกับเธอ
ใช่ ใช่ก็คือทั้งสองคนเลยเนี่ยก็คือออกรายการปากโป้งที่ผมทำ
เออเมื่อก่อนคุณทำปากโป้งเห็นเขาเป็นคู่
ช่องแปด
เออ
ก็คือ คือทั้งคู่มามาคู่กันแต่ว่าตอนนั้นนะเขาก็ไม่ได้รู้จักกันนะ
ออกมารู้จักกันที่พ่อคุณ
ก็มามาเจอกันก็คือหลังจากนั้น
อืม
เอ่อตอนนั้นก็คือจะเป็นอัจฉริยะออกทีนึงตั้มออกทีนึงก็คือคนละเคสไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเคสของเขามาออกในสมัยนั้น แล้วพอหลังจากนั้นก็คือพอเลิกทำปากโป้งอ่ะมันก็จะมีประเด็นเรื่องของเอ่อหวยสามสิบล้านผมมาทำโหนกระแส
ค่ะ
ทางผมก็เชิญมาเนี่ยคุณทนายตั้มมาปรากฏว่าหลังจากนั้นน่ะคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาก็เข้ามา support มาช่วยเหลือทนายตั้ม
อ๋อก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ก็เลยเป็นเพื่อนกันเพราะเหมือนก็รู้จักกันมาก็คือแบบคนดังในเรื่องของกฎหมาย
อืม
กฎหมาย
สองคนมันก็รู้จักกันสนิทกันหลังจากนั้นมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นนะแล้วคราวนี้กลายเป็นว่า ผลัดกันฟ้องอ่ะผลัดกันฟ้องผลัดกันแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นที่เขารู้กันหมดว่าสองคนนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
อืม
คนนี้จับคดีอะไรอีกคนนึงก็ไปจับฝั่งตรงข้ามคนนี้จับคนนี้คนนี้ก็ต้องไปจับฝั่งตรงข้ามเลย
อย่างเช่นคดีของแม่มาแม่มาอะไรแอมเมเลียจาขอบใช่ไหมล่ะที่ตอนแรกอเมเลียได้รับการประกันตัวปุ๊บจนต้องออกไปเนี่ยเขาบอกว่าอีกคนนึงเป็นคนยื่นฟ้องอีกครั้งหนึ่งอะไร
อืม
อ่าไปยื่นเขาไปร้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปร้องอย่างที่ไปร้องเลยกัน
อย่างเงี้ยเหรอ อืม
ก็ก็ก็เรียกเป็นเป็นเป็นไม้เบื่อไม้เมาแต่ล่าสุดเนี่ยทนายตั้มรู้สึกเขาจะไปร้องแล้วมีมีผลออกมาใช่ไหมฮะ
คือวันนี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเขาโพสต์รูปคู่กับนายอัจฉริยะพร้อมระบุเนื้อหาว่าเป็นวันหนึ่งวันที่ผมดีใจมากครับ ขอบคุณศาลอาญาตลิ่งชันที่พิพากษาอย่างเป็นธรรมตัดสินคดีที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายผมประเด็นวิ่งเต้นอัยการให้สังคมเข้าใจผิดได้รับความเสียหายมาตลอดต่อเนื่องหลายปีวันนี้ผมพ้นมลทินแล้วศาลตัดสินว่านายอัจฉริยะมีความผิดจริงจำคุกสองปีปรับ หนึ่งแสน บาทจำเลยเบิกความว่าเป็นประโยชน์อยู่บ้างลดโทษหนึ่งในสี่คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโทษจำคุกรอลงอาญามีกำหนดสองปีฮะแฮชแท็ก ถ้าคิดว่าจบแค่นี้โลกสวยไปหน่อยรอลงอาญาวันนี้ปีหน้าอาจรอนอนคุก แฮชแท็กสุขสันต์วันปีใหม่ครับพี่ชายเดือนหน้าลุ้นอีกคดีนะอย่างที่คุณบอกเลยอย่างนี้คดีหลายคดี
นี่ไง อืม
ฟ้องเท็จเบิกความเท็จนำสืบเท็จ ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงนี้หนักหน่อยนะอย่าเพิ่งท้อมีอีกหลายคดีนี่
นี่ไงเหมือนที่บอกเลยอืม
อืม ก็เป็นประเด็นนะครับก็คือแลกกันคนละหมัด
ค่ะ
นะ ในวันที่ ตั้มสิทธา โดนหมัดบางหมัดก็ก็มีเป๋
อืม
บางบางหมัดโดน ทนายตั้มเขาสวนกลับ อัดก็มีเป๋เหมือนกัน
อืม
ก็เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาอย่างเงี้ยผมก็
อย่างนี้พี่หนุ่มมีข้อสงสัยนะคะคือสมมติว่าที่เนี้ยรอลงอาญาเงี้ยแต่พูดคดีที่สองคดีที่สามคดีที่สี่ก็โดนเริ่มอีกมันจะมีการเปลี่ยนไหมคะ
ก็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 มีส่วนมีส่วนกับผลมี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 ผลมีผลกับทางคดี
ค่ะ
อืมก็คือถ้าเกิดไป
แบบ
ทบไปเรื่อยๆใช่ป่ะคะ
เออก็ก็ ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเลยเหมือนกันไง
อืม
อืม
อืมต่อไปอะไรเงี้ย
เพราะเห็นเห็นว่ามีอีกสิบคดีก็
แต่บางเรื่องพี่อัดเขาก็บอกว่าก็มีศาลก็มียก
อืม
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมของที่อัดฟ้องตั้มก็มี
อืม อืม
อ่าแต่ก็ยกก็มียกยกเหมือนกันแต่บางอันเขาก็ต้องดูเหมือนกันว่าจะเข้าหรือเปล่ามันก็แล้วแต่สองคนนี้ก็ผัดกันไปผัดกันมาอะไรอย่างเงี้ยในมุมของฝั่ง ทีมของทาง ทนายตั้มเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเนี่ย ทนายอะไรนะ ชื่ออะไรวะ สักอย่างอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> รัชพล
อืม
มีพี่รัชพลมีทนายอาคมนะก็อยู่ฝั่งนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนทางฝั่งของอัดเขาจะมีทนายเดชา
อืม
อ่าเขาจะแบบอยู่ทางฝั่งนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนั่นแหละก็คือมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันเขาก็จะสวนกันไปสวนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไทยแลนด์ปากเลหมกไก่ หมกไก่ปูเล่
Macaille.
หมกไก่
Macaille.
เอ้ยไก่
Caille.
<laughs>
Poulet.
เอ้ยปูเล่
Pollo. En espagnol, pollo.
ปูยู ปูยูว้าว
Poulet, c'est pollo.
ว้าว
Eh.
ว้าวเซโบ หมกไก่ค่ะนี่แม่ย่าหมกไก่ให้กินนะคะนี่หมกไก่ หอมมาก Merci
Pollo.
merci beaucoup madame
Bienvenue, madame.
เรียงมูนุ madame โอ้ยหมกไก่
Eh.
แล้วเน่งอะไรไปสิไปสิ ปาบุกุ หิมะเริ่มตกปรอยๆนะคะ หิมะเริ่มตกปรอยๆเอ้ย
Pollo, c'est... Non, ça, c'est pas les saucisses. Euh...
แต่มัวละเวเบียงตุ
Hein?
มัวละเวเบียงตุ
Vous pouvez laver bientôt?
เอ้ย
Ah, OK. Ah, fais mes saucisses. Fais mes saucisses. Bon, ils doivent être dégelés, mes saucisses.
ซูซี่ซิโลอิลาบ
Ah, c'est ça.
กำลังทำฮอทดอกนะคะ กับน้ำเชื่อมซิโลอีลาฟนะคะหรือน้ำตาลเมเปิลนั่นเองค่ะนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำตาลซิโลอีลาฟ เป็นสำเร็จนะคะเป็นขวดเลยค่ะนะคะก็มาเทลงในนี้เลย มันก็จะเป็นรสชาตินะคะหอมหวานอร่อยในตัวเลยนะคะ เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลซิโลอีลาฟปรุงรสในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> หอมจะเตรียมลงในนี้นะคะจะรสชาติหอมหวานมากนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าก็จะตุ๋นแล้วค่ะ ใส่กับข้าวนะคะใส่กับข้าว นี่ค่ะเป็นข้าวนะคะ ข้าวเดี๋ยว
Riz.
รีรี รีไตเลปักเลข้าว
Car,
เฮ้ย
terre, riz.
เฮ้ย
Chinois, terre chinois.
อ่าแม็กเช <laughs> แม็กชิบุกุแม่ย่าเอาน้ำส้มให้นางค่ะ
Chinois.
แม่ย่าเอาน้ำส้มให้นางแล้ว <laughs> กินนะคะกินน้ำส้มค่ะขอบคุณ Merci beaucoup madame
Bienvenue, madame.
ยังมือนี้มาดามแล้วค่ะที่แม่ย่าทำนะคะก็เป็นฮอทดอก แล้วก็น้ำตาลเมเปิลนะคะที่ทำสำเร็จใส่กระป๋องไว้จะหอมหวานอร่อยมากแล้วก็ ก็ใส่ข้าวลงไปนะคะเอาข้าวลงไปคลุกนะคะใส่พอแค่ข้าวสุกก็พอแล้วนะคะ ข้าวในกล่องนั้นก็เขาทำเป็นเหมือนข้าวแห้งไว้แล้วค่ะพอเอาลงไปแป๊บเดียวมันก็ เป็นข้าวสวยอย่างนี้ก็ พร้อมรับประทานได้เลยนะคะก็มีกระเทียมค่ะกระเทียมใส่ลงไปด้วยนะคะให้หอมนี่เสร็จแล้วนะคะแม่ย่าก็ เสิร์ฟนางค่ะนะคะนี่ทำให้นางเรียบร้อยแล้วนางก็รับประทานได้เลยค่ะขอโทษนะคะไม่ได้ถ่ายตอนที่ แม่ย่าเทข้าวลงนะคะเพราะว่านางก็ติดไปทำงานอย่างอื่นนะคะรอไม่ไหวนะคะ มารับประทานกันจ้า นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแดงๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆอันนี้เป็นกุ้งทะเลนะคะกุ้งทะเลแล้วก็น็อกด้วยน้ำแข็งนะคะไว้ นะคะไม่มีพยาธินะอย่าเลียนแบบนะสด กรอบอร่อยและมันมีรสชาติแบบนัวในตัวเลยเพราะมันเป็นกุ้งทะเลนะคะ ตัวใหญ่ๆ นะคะนี่ผักนะคะแล้วก็ไข่เค็ม เดี๋ยวจะกินกุ้งกับน้ำจิ้มก่อนแล้วค่อยจะกินข้าวไข่เค็มนะคะน้ำพริกนี่เต็มไปหมดด้วยน้ำพริกเลยค่ะนะคะมา กินด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็
I dare you to fix me.
นี่ค่ะนะคะมา ผลไม้ตัดเม็ดอัลมอนด์นะ คะนี่ตัดเม็ดอัลมอนด์แล้วก็ผ
Crossing the line again,
ลไม้นะคะในนี้เลย
falling on my knees.
นะ มากินด้วยกันจ้า
No stranger to pain.
แซ่บอีกแล้วเด้อ ท่ามกลางหิมะค่ะ
It's never ending. It's only Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.